วันนี้เราจะมาสอนการตีวิปครีมนะคะ ที่เราจะไปตกแต่งที่เป็นเค้กสไตล์เกาหลี อันนี้คือยังไม่ตีนะคะ ลักษณะเขาจะเหลวมาก ถ้าเราวางไว้ด้านนะคะ เขาจะไหลลงมา คือไหลเป็นน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีสักประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ โอเค อันนี้เบอร์สอง เขาจะเหมือนถูกถูกอัดอากาศขึ้นมานิดนึงอ่ะ เขาจะเริ่มเห็นไหม มันจะเป็นแบบดูมีโฟมีเขาเรียกว่ามีฟองอากาศมากขึ้น เดี๋ยวเรามาเช็คการไหลนะคะ ลองเอาช้อนนะคะ แบบเกลี่ยดู เรากำลังคิดว่าแบบนี้น่าจะได้แล้ว คือเวลาเราทดสอบการหยดอะค่ะ เราไม่ใช่ว่าเราแบบตักมาช้อนหนึ่งแล้วเท อันนั้นมันไหลแน่นอน แต่เวลาเราทำหยดๆอะ เราจะเหมือนแค่ให้มันย้อยลงมานิดนึง สังเกตนะคะ เขาจะมีมีทิศทางการไหลให้ดู เขาจะไหลแบบ อ๋อไม่ใช่ อ่า เขาจะแบบค่อยๆไหลอย่างช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถควบคุมเราได้ เห็นไหมคะ อ่ะ อย่างเงี้ย เขาจะเหมือนแบบมีการไหลแล้วหยุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใส่เยอะๆ คือ คือมัน มันก็ลงไปอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ประมาณนี้ แต่เราจะลองตีอีกนิดนึงเพื่อให้เขาแบบว่าอัดอากาศอีกนิดนึงเนาะ เบอร์หนึ่งนะคะ โอเค ประมาณนี้ ตีไม่นาน เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ อันนี้จะไหลช้ากว่าเมื่อกี้นิดนึง เห็นไหมคะ อาจจะไหลช้ากว่า อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ มันจะตีไม่นานเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนกึ่งๆของเหลวนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ อันดับแรกนะคะ ก็เอาด้านที่เรียบไว้ด้านบน ส่วนมันจะมีแบบด้านล่างมันดูไม่เสมอก็ไม่ต้องตกใจเราจะใช้ครีมอะค่ะ อุดมันไป อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมุนแป้นไปค่ะ ทีนี้ถ้ามือใหม่หัดปาดอะค่ะ เราอาจจะบีบครีมให้มันมันหนาหน่อย เพราะว่าเราจะปาดหลายครั้งใช่ไหมคะ กว่าจะเรียบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หมุนไปเป็นวงกลมอะค่ะ จนมัน เห็นไหมคะ มันเติมเต็มขึ้นมา แล้วเวลานั้นก็ให้ตรงนี้มันสูงนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาตรงนี้ ให้มันตั้งสูงขึ้นมานะคะ ด้านข้างๆ ประมาณนี้นะคะ อ่า เรามา อันนี้ใช้สปาตูล่านะคะ สี่สิบห้า องศา เพื่อให้ส่วนที่ สี่สิบห้า องศาเขาปาดส่วนที่เกินออก อันนี้หลักการคร่าวๆ แล้วก็ปาด เราอย่าไปซีเรียสว่าครั้งเดียวเราต้องเรียบ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะแค่แบบให้มันหยาบๆก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียด ส่วนด้านบนนะคะ ก็ค่อยๆปาดไป ง่ายไหมคะ อ่า ถ้าบางคนไม่ถนัดสปาตูล่าจะเป็นไพ่ก็ได้นะคะ ไพ่เขาก็จะมีความเรียบของเขา เนี่ยค่ะ แตะอย่างนี้ ค่ะไงคะ ดูเรียบบ้างยังคะ เราค่อยๆหมุนไปค่ะ ไหนคะ ไพ่มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวเราลองทำ ส่วนด้านบนตรงนี้ถ้ามันไม่เรียบไม่ต้องซีเรียส เพราะเดี๋ยวเราจะมีวิปปิ้งครีมปั่นลงไปเนาะ วิปปิ้งครีมที่เราตีไม่นานมากนะคะ เราอาจจะเริ่มตรงกลางก่อนก็ได้ แต่คิดว่ามันจะน่าจะย้อยนะเนี่ย เป็นไงคะ เราก็ค่อยๆได้ไหมคะ อ่า มาตรงนี้เราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆได้ไหมคะ อ่า เราทำไปครึ่งนึง อ่า แล้วก็มาตรงด้านข้างให้เขาเกิดการย้อยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ อ่า เราก็จะมาแบบริมๆนะคะ อยากให้มันแบบย้อยเยอะๆเราก็ค้างไว้นานๆนะคะ เขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ ลองไปทำดูนะคะ อันนี้เราปาดหมุนรอบแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขามีความดึงลงมาเยอะๆนะคะ เราก็อาจจะเคาะเบาๆ หรือว่าจะเคาะแรงๆ เพื่อให้เขาไหลก็ได้นะคะ เขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องตีนานนะคะ วิปปิ้งครีมด้านบนก็คือไม่ต้องตีนาน อัดอากาศเข้าไประดับหนึ่งนะคะ ยังไงก็ลองไปทำดูนะคะ